รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะลูกค้าอยากได้รถไปทำมาหากินไหมคะ ติดตู้ทึบติดคอกนะคะณัฎฐาออโต้มีหัวเดี่ยวเข้ามาใหม่ๆอีกหนึ่งคันเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถใหม่มากๆเลยนะคะ เราก็ยังเหมือนเดิมค่ะฟรีนะคะ บริการติดตั้งตู้ทึบให้ลูกค้าฟรีนะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการเอาไปใส่คอกนะคะ เราก็มีบริการให้ฟรีเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าบางคนอยากได้ทรงซิ่งๆนะคะ เราก็มีบริการเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าเลยค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ มาคุยกันที่ร้านได้เลย เรามีบริการให้คุณจนกว่าคุณจะพอใจเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ ตอนนี้ณัฎฐาออโต้ค่ะ มีตั้งแต่หัวเดี่ยวนะคะ แคปแคปสูง สี่ ประตู สี่ ประตูออโต้มีหมดเลยค่ะ ทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ เราหามาเอาใจลูกค้าจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้คือหากันเข้ามาเยอะมากจนแบบไม่ทันจริงๆนะคะ ตอนนี้เรามีให้คุณเลือกมากกว่าแบบ สามสิบ คันเลยนะคะ มาได้เลยจบที่เราแน่นอนนะคะ ตามอ้อยไปดูรีวิวกันเลยค่ะ มากันที่ไฟหน้าเลยนะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ หัวเดี่ยวนะคะ แต่ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ เวลาเราขับรถใช้งานใช่ไหมคะ เดินทางต่างจังหวัดไกลๆมืดๆนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เดิมนะคะ กันชนจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าอ้อยรู้สึกว่าแบบคือดำมันดูไม่แบบไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยส่วนตัวนะ ไม่ค่อยชอบก็เลยแบบสั่งทำสีเป็นสีขาวให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ ก็ดูสวยมากขึ้นนะคะ กระจังหน้านะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนเป็นต่างจังหวัดใช่ไหมคะสำหรับบางคนนะคะ อยากได้ป้ายกรุงเทพนะคะณัฎฐาออโต้เราย้ายป้ายป้ายให้ลูกค้าเป็นป้ายกรุงเทพอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะ หัวเดี่ยวนะแต่ได้ล้อแม็กนะคะ ออปชั่นเยอะนะ สภาพล้อนะคะ ใหม่ๆเลย ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ สภาพยางยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ยางสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนะคะ ถ้าเป็นสเปคตัวนี้ก็จะอยู่ที่ซุ้มล้อค่ะ มาดูกันที่ภายในนะคือส่วนใหญ่เอาจริงๆป่ะคะว่าเวลาที่อ้อยเจอหัวเดี่ยว ทุกคนจะมองว่าเป็นรถที่แบบใช้งานมาหนักมากๆแล้วถึงเอามาขายนะคะ เป็นรถที่โทรมแล้ว maintenance ลำบากแล้วนะ แต่คันนี้อ้อยว่ามันใหม่มากๆเลยนะ ใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆเหมือนกันค่ะ แผงข้างคันนี้นะ จะได้เป็นแผงข้างสีดำแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ โครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีการเคาะการพ่นการทำสีกบทับนะคะการันตีว่าไม่มีชนมาแน่นอนคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะแผ่นเพจค่ะเหมือนเดิมเลยมิตซูบิชิแผ่นเพจจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะไม่มีการลอกการลุ่ยออกมาเลยนะคะกระบะหลังนะคะก็จะมีการติดตั้งตรงนี้เหมือนน่าจะมีการติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะจากโชว์รูมป้ายแดงนะก็ลูกค้าที่อยากได้ตู้ทึบอยากติดคอกอยากอะไรนะคะมาคุยกันที่ร้านได้เลยเราบริการให้ลูกค้าเต็มที่สภาพแม็กไลเนอร์นะคะมีการใช้งานมานะคะมีรอยถลอกทั่วไปตามการใช้งานเนาะคือหัวเดี่ยวอะค่ะมันก็คือการซื้อไปขนอยู่แล้วนะคะซึ่งตรงเนี้ยมีการขนของมาแต่อ้อยการันตีว่าไม่ได้แบบหนักและทรุดโทรมแน่นอนนะคะเรามาดูกันที่โครงสร้างต่อเลยนะ นี่คือถ้ามีการมาใช้งานมาที่หนักและโทรมนะคะด้านหลังคือมันจะต้องค่อนข้างแบบเละนะแต่อันนี้ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะน็อตฝาท้ายนะคะก็น็อตเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีแกะออกมาเลยนะคะทุกอย่างยังเดิมหมดนะตัวกันชนท้ายนะคะอาร์คยังอยู่ครบนะคะไม่มีการทำสีกบทับมานะคะมิตซูบิชิ Triton นะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะตัวโฉมหน้าหล่อคันนี้เลยได้หัวเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะท้ายกว้างมากๆหัวเดี่ยวขนของได้เยอะมากจริงๆนะฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะฝั่งเดียวกับผู้โดยสารด้านหน้านะคะคือรถมันไม่ได้มีอะไรให้เราแบบรีวิวเยอะเนอะแต่บอกได้เลยว่าใหม่มากๆจริงๆนะคะแผงข้างนะคะก็จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะโครงสร้างนะคะนี่เลยโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะการันตีว่าโครงสร้างเดิมๆสวยๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลย มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะเครื่องยนต์คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าค่ะสภาพเครื่องยนต์ใหม่ๆแห้งๆห้องเครื่องสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขึ้นไปดูสภาพห้องเครื่องป้ายแดงใหม่ๆแบบไหนคันนี้ใกล้เคียงแบบนั้นเลยค่ะโอเคมาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าเลยนะคะน็อตฝากระโปรงหน้าน็อตเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีแกะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะฝากระโปรงรูกลมเรียงตัวสวยรับประกันสภาพว่าฝาเดิมนะคะไล่เรียงกันมาต่อที่ซุ้มล้อนะคะคานหน้าเดิมหมดเลยนะคะไม่มีการไขการแกะการถูกชนกระแทกมาแน่นอนนะการันตีว่าโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถของ Mitsubishi Triton หัวเดี่ยวคันนี้นะคะ ภายในนะคะเบาะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเทาสภาพเบาะคือใหม่นะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีเหมือนแบบเป็นรูระบายอากาศนะคะ เวลาที่จอดรถตากแดดนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เบาะมันไม่ได้ร้อนมากนะคะ ถือว่าโอเคมากๆ สภาพใหม่ด้วยนะมิตซูนะคะ คือข้อดีคืออ้อยอะรู้สึกว่าเขาให้ออปชันมาเต็มตั้งแต่ตัวแบบเริ่มต้นคือหัวเดียวส่วนใหญ่เวลาที่อ้อยเจอรีวิวคือเข้ามาคือมันไม่มีอะไรเลยอะ มันรู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรเลยนะ แต่คันนี้หน้าจอวิทยุนะคะ สามารถเชื่อมต่อตัว เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ ใส่ ซี ดี ใส่แบบได้ครบหมดเลย แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้อีกอะค่ะ สามารถโหลดเพลงมาคือฟังเพลงทำงานขนของกันแบบยาวๆเลยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะ แอร์นะคะ ก็นี่เลยนะคะ จะเป็นช่องแอร์ ช่องจุดบุหรี่ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ซึ่งขับไม่เป็นนะคะ โอเค book service นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบ สมุดคู่มือนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมด ด้านหน้าของอ้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมาก น้อยมากๆเลยนะคะโอเคมากๆนะ ลูกค้าที่ใช้อยู่นะคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ หัวเดียวเอาไปทำงานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ก็ดูไอ้รีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็น Triton นะคะ หัวเดี่ยวปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์นะคะ เพียงแค่หมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถไปใช้ทำมาหากินนะคะ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆ ราคานะคะ อ้อยขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในรถปี สองพันยี่สิบ นะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ประหยัดไปแบบเป็นแสน ประหยัดไปแบบ สองแสน ขั้นต่ำอ่ะอ้อยว่านะ โปรโมชั่นนะคะ ทางร้านยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีตู้ทึบ หรือติดคอกให้ลูกค้านะคะ หรือเปลี่ยนทรงนะคะ เปลี่ยนล้อซิ่งๆให้ลูกค้านะคะ ยังไม่หมดนะคะ เรามีบริการนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าฟรี หนึ่ง ปีแรกค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญาค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ หรืออยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ ยังไม่พอค่ะ อยากผ่อนสบายๆไหมคะ ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดที่ แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะ เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อยากได้แล้วนะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทาง YouTube หรือช่องทางทาง Facebook แฟนเพจนะคะ ได้หมดเลย เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ บริการทุกอย่างเลยค่ะ เพียงแค่คุณเตรียมเอกสารไว้นะคะณัฎฐาออโต้บริการให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.